ไอ้เหี้ยบ๊อบอยู่ปะ ไอ้บ๊อบอยู่ปะ
กำลังเข้าครับ เข้า
ทำไมมึงไม่ไหวกับซิกซิกวะให้พวกขยะ
เขาเก่งเกินนะ ไม่ไหวหรอกเก่งจัดอ่ะ
เขาเก่งไปทุกด้านเลยครับ
สวัสดีครับลุง
แล้วทำไมไม่รีบยอมแพ้ไปอ่ะ ให้เขาเก่งอ่ะ
ยังไม่แผ่วครับยังไม่แผ่ว
ไม่แผ่วไอ้เหี้ยอะไรพวกมึงไม่เข้าเลยเห็นมันบอกอ่ะ
ไม่เข้าไหนครับพี่
เออเขาบอกมึงไม่เข้าเลย
เมื่อวานหรือเปล่าถ้าเมื่อวานไม่ใช่
กินอะไร
มารายงานตัวดิมานับคนนี้กี่คนอ่ะมาเร็ว ออกมานับคนดิ
ใครไหวอ่ะเขาเก่ง
ออกมานับคนดิแบ่งกลุ่ม5คนดิ
ไปเพิ่งรีครับลุงคนยังน้อยอยู่
เข้ามาเรียงกันไว้ก่อนนับกันไว้ก่อน
3ครับพี่ชาย love love ครับ
สักพักโดนบุก
พักบุกบ้านไปหมด
ตอนนี้มึงอุ้มได้กี่เคสแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะอะไร
ไป23ครับ
แล้วเขาอ่ะ
ฝั่งเขา90ใช่ประมาณ90กว่า มาโดนตอนลุงตีกับ LK
สูสีอยู่สูสีอยู่
คือแบบ เละเลย
อ๋อ
สูสีอยู่ใช่ไหมลุง
สูสีสูสีไม่เยอะห่างไม่เยอะห่างไม่เยอะ
ไม่กี่ทีเอง
เอาดี
เดี๋ยวดิเดี๋ยว
เฮ้ย
มาจริงด้วยไอ้เหี้ย
มันทำเหี้ยอะไร
มึงนี่มันแบบรู้ดีเหมือนหมาแสนรู้จริงๆนะมึงเนี่ยมันแบบรู้จริงๆนะไอ้เหี้ย
พี่บ้องยาพี่บ้องยา พี่บ้องยา
เฮ้ยบอกไอ้บ๊อบกูปล่อยรถเช่าเปล่า
รู้อะไรพวกมาดูเฉย
ๆอะไรนะครับ
ปล่อยรถกบเช่าเปล่า
ลองคุยกับพี่บ๊อบเลยก็ได้ครับลุง
อะไรวะ
หาตังค์ให้เหี้ย
บอกกูที
ออกไปออกไปชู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 
มา1-1หมายกัน อยู่เป็น1-1หมายกัน
ไม่มีไม้เอ้ยไม้อยู่ในตู้
มีดมา
ไปปล่อยไป
แพ้ไม่ห่อ
ไม่ห่อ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 สัญญาสัญญาไม่ห่อ
ไม่ก็1-1ไงก็จะ ไม่เกียรติของ
ไม่ลุมไม่ลุม
ไม่เอาไม่เอาไม่กล้า
ไม่1-1ไงกลัวอะไรอ่ะ
ใครจะไปไหวกับพี่บอง
ไอ้ก็มันไง
เอ้ยใครจะไปไหวกับพี่บองจริงๆ เดี๋ยวนะเมื่อกี้แค่มาดูเฉยๆว่ามากันหรือเปล่าเนี่ยแค่นี้เอง อะไรวะรู้ดีอะไรวะกูไม่เคย
นึกว่าไก่ต้มไง
โอ้โห
คนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วคนนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วคนนี้ไม่มีอะไร
โอ้
คนนี้โป่งคนนี้โป่งใสโป่งใส
คนนี้โป่งโอเค
อะไรวะ
เอาไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
อายุเป็นกันแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรวะ เวอร์น่ะเวอร์น่ะ ไม่เอา เหลี่ยมเยอะอะกลัว ไม่เอา
สวัสดีครับลุง
ว่า
ไม่มันเลยอ่ะ
ลุงครับผมปรึกษาหน่อยได้ไหมครับ
ว่ามา
คือมันมีคนโอนเงินผิดไหมผมล้านหนึ่งอ่ะผมควรทำไงอ่ะ
แล้วมึงควรทำไงอ่ะ
ผมแบ่งไก่แจ็คไปคนละ500,000แล้วครับลุง
5 เดือน
แล้วใครโอนผิดอ่ะ
เขาประกาศหมายจับผมอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
ผมอยู่กับไอ้แจ็คอะผม
ไม่มัน
ผมไม่รู้จะทำไงกันดีอะ
แล้วแจ็คว่าไงอ่ะไอ้เชี่ยแจ็คมันน่าจะรู้ไม่ใช่เหรอ กูว่ามึงควร
แจ็คบอกให้โทรมาถามลุงเนี่ยเอาไงดีครับลุง
กูว่ามึงควรบิดตอนนี้เรากำลังขาดแคลนรายได้นานๆเราจะบิดไม่เป็นไรหรอกแล้วใครอ่ะใครเป็นคนโอนผิดรู้ยัง
แต่ชื่อในทวิตนะครับเป็นผู้หญิงอะใครไม่รู้
บิดเถอะเชื่อกู
ได้ครับลุง แจ็คลุงบอกให้บิดว่าเพื่อน
ใช่เขาผิดเองอ่ะเขาผิดเองอ่ะ
เออเขาผิดเองผมไม่ได้ผิดไง
คุณรู้อยู่แก่ใจ
เราไม่ได้ช่อโกงนี่ใช่ไหมล่ะเราไม่ได้ช่อโกงอ่ะมึงก็ไม่บอกให้เขาอายัดบัตรเองมึงก็ไม่บอกเขาอายัดดิให้เฮียโทรไปธนาคารเดสัตบอกให้อายัดไปดิบัตรอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
บอลเล็กหนึ่ง
เขาบนไม่หยุดเลยครับลุง
เออมึงก็บอกไปเลยให้อายัดบัตรไปเลยสัตว์
อย่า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 พูด
อะไรนะอะไรนะ
ปล่อยไปเลย
ในใจเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจ
ต้องไปพูดอะไรเว้ย ไม่ต้องไปคุยดีแรงนั้นอ่ะมึงจำที่มันทำไปเว้ย
เฮ้ยเวอร์น่ะ
ไหนเฮียบ๊อบอ่ะ
มาคุยดีวันนี้มาคุยดีวันนี้มาคุยดี
ก็ติดคิวครับลุง
ถือว่าผมขอ ถึงเขาเจอทุกคนเลย
คนนี้น่าจะคุยได้อยู่แล้ว
ผมมาคุยดี
คุยได้อยู่แล้ว
ครับ
dg ถอดออกจากกระพัดแล้วพวกมึงอ่ะ
เย้
ดีใจดีใจ
เอ้ยจักรพรรดิเขาแจกเกาะพันตัวด้วยนะเว้ยรู้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปรับแล้วเนี่ย ใครที่เป็นจักรพรรดิได้เกาะพันตัวต่อเดือนนะ
ไม่เป็นไร
หรอพันตัวเลยเหรอ
ใช่
ถ้าไปเอาคืนอ่ะได้อะไรบ้าง
มาดูเฉยๆไง
ถ้ามึงก็จะได้เป็นสี่จักรพรรดิไงแล้วมึงก็จะได้เกาะไงเหมือนเดิมไหมมึงก็จะได้พื้นที่ของมึงไง
เหมือนหมารู้ดีอะไรประมาณเนี้ยก็เลยตกใจ
LK ไงมึงขึ้น top 4ได้ถ้ามึงตบ LK อ่ะ
สวัสดีครับพี่
มึงไม่สนใจตี LK บ้างเหรอ LK อยู่ใน4นะ
โอเคคิวต่อไปลุงยังไม่จบเรื่องเก่าอ่ะ
อยู่ในบัตรคิว
อ๋ออยู่ในบัตรคิวเหรอ LK นะ
ใช่ยังไม่จบ
ใช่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 ได้คืนมาดีได้คืนมาดีได้คืนมาดีน้อง
แล้วพี่คิดดู LK มีกี่ตีนนะ กี่ตีนเขารอเขาอยู่อ่ะเราจะถึงเหรอ
เออเฮ้ยถึงน่าจะถึงพวกมึงก่อนกูว่าน่าจะถึงพวกมึงก่อน
ไอ้เหี้ยตอนนี้เขาโดนกี่ตีนลุงอ่ะ
อยาก
ไอ้เหี้ยแล้วเราจะเอาอะไรกับเขาอ่ะ
ไอ้สัสยิ่งกับพระป่าหน้าร้อนอีก
ครับครับป่าว่าคน
ไอ้เหี้ยคนอื่นแม่งยังรู้เลยว่า LK โดนกี่ตีนอ่ะอิจฉาชีวิต LK ว่ะเหี้ย
มากคิดมากคิดมากไม่มีอะไร
อะไรเหตุการณ์ร้ายๆให้
เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
เดี๋ยวเราเยี่ยมบ๊อบก่อนครับ
อะไรครับชิวๆเราคุยกันได้คุยกันได้
ใครนะ
คนดีเขาก็ดีเว้ย คนดีเขาก็ดี
ดีก็มีไงเราต้องแยกเป็น
ไก่ต้มไก่ต้ม
รู้อะไรไม่ต้องพูดแล้วเงียบ มึงเชื่อใจกับคนในแก๊งพอ
คนอย่างน้อยอ่ะพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ย
มันก็อยู่ในนั้นเว้ยรู้
แฟนไปเป็นทหาร2 ปีคิดถึงเขาทุกวันเลยที่อยากดูลุงให้สนุกแต่ก็หวนกลับคิดถึงเขานอนร้องไห้ทุกวันเลย
แฟนเป็นผู้ชายใช่ไหม เราก็เป็นผู้ชายใช่ไหม สู้ๆครับ
พี่อย่าด่าใครเจะปูเจะไฝ่แว่น พี่ใจเย็นกูเอาอีกแกกูโดนสายไฟอีกแก โอ้ กูเป็นสายไฟดีกว่า
ต้องมาเป็นหนึ่งพูดอะไรกันถึงจะเชื่อกูศรัทธาในถึงที่กูเชื่อ
เออพี่ว่าเป็นไง ครับทราบ
สวัสดีครับ ครับ แป๊บหนึ่งพี่ แป๊บหนึ่งนะผมปิดเสียงอยู่พี่แป๊บนึงผมปิดเสียงแล้วผม stream อยู่ไหมพี่
สวัสดีครับ
นะ พี่ตรงมาจากป้อมยามอะครับพี่แล้วพี่จะ
คิดด่าใครไม่ออกพี่คิดถึงไอ้บะครับพี่ทุกคนเลย
ไฟเอ้ยปิดไฟอยู่พี่
ได้
ก็มีลงรถแปลกๆอ่ะ ครับพี่ตรงมาในบ้านอยู่ทางซ้ายครับ
กูงงเลยไอ้เหี้ยกูนั่งอยู่แล้วเฉยๆกูก็โดนด่า
ปวดขี้ไปแอบไปบ้านนะ
มีภูมามีภูมาครับ มีภู มา ให้ดูตัวนี้ไม่เมียผมจะเอาไปใส่อะไรไม่รู้กระเป๋า เขาจะเอาไปใส่กระเป๋า ไปคาดกระเป๋าอะ เอาให้หมีคาดกระเป๋าอะซื้อแบบิกมาให้
สักครู่นะครับลุงกำลังเข้ามา
เนี่ย
เอากูว่า
อันเนี้ย ซื้อแบบิกมาพาดกระเป๋า
ปิดประตูใส่
ซื้อให้เมีย เดี๋ยวมาแป๊บนึง มาแล้วนะฮะ รอยบล็อกเลย
กูนอนไว้ก่อนแล้วอะกูรออาบน้ำก่อนออกอย่างเดียวอะ ใช่เหรอเองถือตะกร้าด้วยเปล่าแบบใช้โชบูคัตสึอย่างเงี้ย ใช่แล้วพี่บอก
มาละ ไม่ แม่แต้วอยู่ข้างล่างให้แม่แต้วเอาไว้ให้ ไอ้เคี้ยบ๊อบช้ายังวะไอ้สัตว์
กำลังมาครับลง มา
พวกมึงมีกันแค่นี้มึงจะไปสู้กับเขาได้ไงวะไอ้กูถามจริง
ประเทศลีครับลุง
โย่ลุง
เพิ่งเข้าครับกำลังทยอยเข้าครับ
ผ่อนคืนได้ดิ
พี่
ทำได้ทำได้กูให้เลย5 ล้าน
ตรงเนี้ยอ่ะโห
ทำได้กูให้พวกมึง5 ล้าน
5 ล้าน
ขีดมาแล้วว่ะ5 ล้านโอ้โห
5 ล้านเงินแดงนี่ สวยเลย
กูมึงไม่เคยได้เงินจากกูเลยนะกูให้มึง5 ล้านเนี่ย
จริง
ใช่ครับผมไม่เคยนะครับ
ผมผิดไหมครับที่ผมหลอกเกินครั้งหนึ่งผมไปเดินห้างผมลื่นเขาเดินผ่านมายังบอกผมว่าโลอาลื่น
อะไรวะขอบคุณ MMM ด้วยนะครับ ไม่เดี๋ยว ไอ้ก้อยเขาเรียกมึงเหรอ
ครับลุง
เขาเรียกมึงเหรอ มีคนเรียกมึงเหรอ แล้วมึงจะไปป่ะ
ผมอยู่กับแจ็คอะผมตีมึนอยู่ครับ
ตีหมื่นไว้ตีหมื่นไว้ตีหมื่นไว้เดี๋ยวกูเคลียร์คุยกับบ๊อบเป็นหนึ่งไป
ได้ครับลุง
เรื่องเขาผ่านยัง
เจอตีหมื่นกัน ได้พวกโอนเงินผิดนี่ต้องโอนให้ JK ด้วยนะประเด็นนะ ไอ้เคียบอสมายัง
ลง
ยังครับลุง
ยังครับติดคิวข้างนอกอยู่ครับ น่าจะ ดูตามหน่อยพี่
ไม่พี่บ๊อบติดคิวพี่บ๊อบติดคิว
พีมันไม่เติมไว้สัตว์ มันมาบอกกูแล้วกัน
ครับได้ครับลุงได้ครับลุง
โทรมานะ